พนักงานออฟฟิศ 9 ประเภทที่โง่ที่สุดครับ ลองดูว่าเหมือนคุณกี่ข้อครับ 1. พยายามตีตัวออกห่างจากหัวหน้า 2. มีความขัดแย้งกับหัวหน้าอย่างเปิดเผย 3. มีปัญหากับทุกคนที่ทำงาน 4. เวลาบริษัทมีงานเลี้ยงสังสรรค์ไม่เคยคิดจะเข้าร่วม 5. ต้องการเลื่อนตำแหน่งโดยพึ่งความสามารถของตัวเองอย่างเดียว 6. ขยันทำงานมาก แต่ไม่เน้นประสิทธิภาพ 7. EQ ต่ำและพูดตรงมากเกินไป 8. ชอบนินทาหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานลับหลัง 9. คนดีที่ไม่รู้จักวิธีการปฏิเสธเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานให้ช่วยอะไรก็ช่วยหมด ไม่รู้จักพูดคำว่า ไม่ ทั้ง9ข้อนี้มีคุณบ้างไหมครับ กดติดตามผม Alibàba เราก้าวหน้าไปด้วยกันครับ